สวัสดีครับ พี่หมีนะครับ วันนี้จะพาไปทัวร์ทิปที่แผ่นดินใหญ่นะครับ Mystery Kingdom Bird Spirit Tarot นะครับ ชุดที่ 64 นะครับอุกุกุกะกะอีกุกะกะนะเทียนมี่มี่นะครับผมประมาณนี้นะครับผม ไปดูกันครับ ไม่รู้เรื่องหรอกนะครับว่าเป็นยังไง ผลงานของไพ่จีนตอนนี้ออกมาเยอะแยะมากมายนะครับ คือไม่ใช่ไพ่ที่เป็นไพ่ฝรั่งหรือไพ่ที่โนลิขสิทธิ์แล้วไปแอบพิมพ์หรือว่าไปพิมพ์มานะ แต่เป็นไพ่ของคนจีนที่เขาสร้างขึ้นมาเองนะครับ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่ง ก็ใช้ภาษาจีนล้วนๆเลยนะครับนะประมาณนั้นฟางบิงบิงเถียนมี่มี่หลี่เหวินเฉอนะครับเนาะโจชิงฉือนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้หรอกครับภาษาจีนนะอ่ะมาดูกันครับ Spirit นะครับ Mystery Kingdom Bird Spirit Tarot นะครับ The most perfect interpretation of Fate and the most อะไรวะเนี้ย <laughs> Tarot Pattern นะครับ ก็คือทำมาจาก English Pattern นั่นเองก็คือมาจากWaite Rider นั่นแหละนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็นี่คือไพ่จีนนะครับ นี่คือไพ่จีนคือไพ่ที่จีนทำขึ้นมาเยอะนะ เดี๋ยวนี้จะเยอะมาก แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าบางชุดก็สวยนะครับ บางชุดก็สวยจริง บางชุดก็ไม่รู้เรื่องจริง ๆนะครับ ไม่ใช่ไพ่ที่ไปก๊อปปี้มานะครับ แล้วก็ราคาจะถูกๆอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ จะเป็นไพ่ที่คนจีน หรือว่าประเทศจีนทำขึ้นมานะครับ แต่ว่ายังคงใช้ Waite Rider แบบจีนเหมือนเดิมนะครับเอ้ยไม่ใช่ Waite Rider แบบฝรั่งนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็มาถามว่าบางชุดสวยนะ อย่างชุดนี้โอเคอยู่นะครับ Magic of the World นะครับ ก็คือเป็น Mystery Kingdom Bird Spirit Tarot นะครับ แล้วก็คู่มือนะครับ คือไม่สามารถอ่านได้เลย เพราะว่าเป็นภาษาจีนล้วนๆนะครับ ภาษาจีนล้วนๆ แต่ก็ได้พยายามที่จะเนี่ยแปลออกมานะครับเนาะอย่างราชินีน่ะฝงเหี้ยวนะครับฝงเหี้ยวนะครับ แล้วก็ราชานี่ก็เกวกฝงนะครับเมื่อกี้เพิ่งถามพ่อมานะครับ อัศวินก็หยินซุงอะไรเนี่ยเนาะมหาดเล็กก็จี้หลิมจุนเนาะอะไรประมาณนี้นะครับ คือมันมี keyword แต่นี้ถามว่านี่รูปแบบของเขาคือราคาเขาไม่แพง ราคาเขาไม่แพง ถ้าถามว่าไปซื้อใน AliExpress นะ ตกอยู่ที่ประมาณ ผมว่าไม่เกิน 500 ไม่เกิน 500 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่าถ้าเกินกว่า 500 ผมไม่ซื้อนะครับ ไพ่นะครับถามว่าความบางความหนาเป็นยังไงนะครับนี่คือ 78 ใบของทารอตนะครับบางไหมก็บางแหละนะครับเพราะว่าเป็นไพ่จีนนะครับคุณภาพบางแน่นอนนะครับ ประมาณนี้นะครับแต่ว่าที่ซื้อมาเนี่ยเพราะความสวยของเขานะครับแล้วก็ความแปลกใหม่ของเขานะครับดูครับว่าด้านหลังไพ่ก็คือนกไพ่นี้เป็น spirit นก bird นะครับก็คือนกทั้งตระกูลนะครับเพราะนั้นข้างหลังก็จะเป็นรูปนกแบบนี้ข้างหน้าไม่ได้เรียงเอาไว้นะครับไม่ได้เรียงเอาไว้แต่ว่าจีนล้วนนะครับจีนล้วนเลยก็เลยต้องแบบว่าพยายามที่จะจับคู่ว่าอ๋ออันไหนคือถ้าสมมติว่าเป็นไพ่เหรียญไพ่ถ้วยไพ่คทาไพ่ ดาบ เราจะแปลได้ง่ายเพราะว่าเขาจะมีนกแล้วก็มีเหรียญนะครับแล้วก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จำนวนเหรียญให้เราเห็นนะครับประมาณนี้นะครับอย่างตัวนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้น่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน อย่างเงี้ยดาบนะครับอย่างเงี้ยดาบมีเลข2อยู่แล้วตรงเนี้ยก็คือดาบดาบก็คือเกี้ยมนะครับน่าจะเป็นเกี้ยมเนาะสองดาบเพราะนั้นสองดาบเราก็เคยเห็นที่เป็นแบบว่ารูปคนแล้วถูกปิดตาแล้วก็มีดาบไขว้กันนะครับเพราะฉะนั้น กราฟิกหรือว่าการทำภาพออกมาเนี่ยก็จะเหมือนกับในเวทไรเดอร์นะครับปกติเลยนะครับเพราะนั้นไพ่เหรียญไพ่ดาบไพ่ถ้วยไพ่คทาจะมีเลขอยู่อันนี้ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวเราลองดูไปก่อนนะครับไม่รู้อะไรนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น8เหรียญนะครับมี8แล้วก็เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวลองแยกดูนะครับมี8 8อันนี้ดาบนี่2นะครับคือการใช้ไพ่จีนเนี่ยเราไม่ได้เรียนภาษาจีนมาเนาะแต่ว่าเราก็ชอบอะนะเพราะฉะนั้นคือไพ่ชุดนี้อาจจะดูสวยแล้วก็ดูง่ายนิดหนึ่งนะครับเพราะนั้นอันนี้คือเหรียญอันนี้คือ8นะครับแล้วอันนี้คือ2อะไรเอ่ย2ถ้วยนะครับเพราะนั้นจะเห็นสัญลักษณ์คือถ้วยกับ2 2กระดาบ8กระเหรียญนะครับกระทา8นะครับ8แล้วก็มีคทานะครับประมาณนี้เพราะนั้นอันนี้เป็นถ้วยใช่ไหมครับอันนี้เป็นถ้วย2ถ้วยถ้วยก็คือคำนี้นะครับ2คำนี้คือถ้วย นะครับ2คำนี้คือถ้วยเลยนะครับเพราะนั้นอันเนี้ยดูง่ายนะครับเพราะนั้นถ้วยคทาแล้วก็ดาบจะดูง่ายให้ดูที่เป็นตัวเลขนะครับส่วนพวกที่เป็น หรือดูข้างบนก็ได้ข้างบนเขาก็จะมีเขียนเป็น ตัวนี้เลขโรมัน6ใช่ไหมครับส่วนที่เป็น ไพ่ major ไพ่ major อย่างตัวนี้คือ Tower คือให้สังเกตจากภาพเลยแล้วก็ดูหมายเลขของเขาข้างล่างอ่านไม่ออกนะครับข้างบน นะครับอันนี้จะวันนี้เราจะมาเข้าสู่ดินแดนฝั่งบิงปิงหลี่หวนเฉียเนาะโจชิงฉือกันนิดนึงนะครับ เนาะเขาบอกว่าใครนะเป็นญาติไปผ่าหน้ามาแล้วหน้าตาเหมือนฟางบิงบิงอ่ะ เนาะสวยจริงๆอ่ะ ใครหน้าตาไม่ดีไปผ่าด้วยก็ดีนะครับเผื่อจะได้เหมือนกับแม่เขานะครับอ่ะเพราะนั้นถ้าสมมติว่าเป็นไพ่ major ข้างล่างไม่มีตัวเลขนะครับ แต่มีตัวโรมันอยู่ข้างบน 10 เท่าไหร่16 16 ก็คือ Tower นะครับ น่าจะเป็น Tower นะครับ เพราะนั้นดูง่ายนะครับ ตรงนี้สอนวิธีการดูไพ่ ตระกูล แผ่นดินใหญ่นะครับ สวยอ่ะ คือชอบที่แบบว่ากราฟิกเขาก็โอเคนะ สวยดี3คทาเห็นไหม3คทา5คทานะครับ ตีลำทันแทงกัน6คทาคือความสำเร็จใช่ไหมชัยชนะประมาณนี้นะครับ10เหรียญเนาะร่ำรวยนะครับ แล้วนี่อะไร อันนี้คือจะเป็นพวกมหาดเล็กละนะครับ พวกนี้จะเป็นพวกมหาดเล็ก อ๋อ ง่ายๆ ให้เราดูตามนี้ครับ <laughs> ที่เห็นมันยาวๆนี่คือ ตัวนี้พวกนี้น่าจะเป็นมหาดเล็กหรือว่าเป็นอัศวิน นี่ดูตัวนี้ 2 ตัวนี้คืออัศวิน เพราะนั้นนี่คืออัศวินดาบนะครับ อัศวินดาบ เพราะนั้นตัวนี้คือหยินซุ่งหยินซุ่งคืออัศวิน เพราะนั้นอัศวินถือดาบนะครับ แล้วก็จะมีแมวด้วยนะ นะ ส่วนตัวนี้ก็ให้ดู 2 ตัวหลัง 2 ตัวหลังคือมหาดเล็กละ นะครับ ก็คือจี้หยิม จี้หลิมนะครับ จี้หลิมนะครับ พ่อบอกว่าต้องมีจี้หยิมจุ้นด้วยนะครับนะ เพราะฉะนั้นนี่คือจี้หลิม แล้วก็เป็นเหรียญ ข้างหน้าก็คือเหรียญนะครับ ถ้าใครจะลองไปดูเหรียญ เหรียญเขาก็จะสะกดอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ 2 ตัวล่างคือเหรียญ นะครับ แล้วที่เหลือก็คือมหาดเล็ก มหาดเล็กเหรียญ เริ่มรู้ละ ถ้าเป็น 4 ตัว 8 ตัวเนี่ย พวกเนี้ยจะเป็นพวกตระกูล นี่อะไร นี่1 1 อันนี้น่าจะเป็น Magician ใช่ป่ะ เป็น Magician นะครับ อันนี้ดาบนะครับ 8 ดาบนะครับ นี่น่าจะเป็น เบอร์อะไร เบอร์ 11 Justice นะครับ ประมาณนี้เลยเห็นไหมครับ ไล่ไปเรื่อยๆ ตัวนี้ก็ต้องเป็นอะไรละ ตัวนี้มหาดเล็กแน่นอนนะครับ ตัวนี้มหาดเล็ก จี้หลิม จี้หลิม แล้วก็เป็นคทา คทาก็เคี่ยนนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ 1 เหรียญนะครับ นี่คือ 9 ถ้วยนะครับ น่ารักเนาะ ดูแบบน่ารักน่ารัก ถ้าอ่านภาษาจีนได้เนี่ย โอ้โห คงจะแบบว่าไอ้ยาหัวกล้วยกะจีกากะดิแกโอ้โหโอ้โหขยไอ้โย เนาะ ประมาณนี้เลยนะครับคงภาษาจีนเลยแหละนี่ภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่นวะ <laughs> นะ อันนี้ก็เป็นพวก The Sun แน่นอนนะ 21 นะ 21 ก็ต้องเป็น The Sun ป่ะ 21 ไม่ใช่ The Sun The Sun ไม่ใช่ 21 ใช่ป่ะ เป็นอะไรวะJudgment แต่ตัวนี้มันน่าเป็นนกฟีนิกซ์ นกฟีนิกซ์น่าจะเป็น Judgment นะครับ เป็น Judgment แน่นอน เนาะ น่าจะเป็น 21 เพราะ 22 ก็ต้องเป็น The World ละ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น พระจันทร์นะครับ The Moon เนี่ยมีแมงป่องก็ต้องเป็น The Moon เพราะนั้นถ้าสมมติเราเคยดูไพ่ไทยหรือดูไพ่ของฝรั่งมาไพ่จีนไม่ยากเขา Waite Rider เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่เขาใช้นกมาเป็นตัวแทนนะครับ สวยนะ ผมว่าสวยนะ ถ้าสมมุติเขาทำกระดาษให้หนาขึ้นนะครับ แล้วมีภาษาไทยอยู่ข้างล่างเนี่ย จะใช่เหรอ เนี่ย อันเนี้ย The Sun อันนี้ The Temperance ใช่ป่ะ นกเทน้ำ นกเล่นชาชักอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ พวกนี้เป็นพวกอัศวินเหรียญนะครับ ตัวนี้ก็เป็น 4 ถ้วย ไม่พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ประมาณนี้ เจออันนี้ปุ๊บรู้เลยเนาะ อะไรเอ่ย Wheel of the Fortune นั่นเองนะครับ ไม่ยากเห็นไหมครับ ไม่ยากเนาะ9เหรียญนะครับ อยู่ที่เราพยายามแกะไพ่นะครับ ภาษาจีนเราไม่ได้เราก็พยายามแกะไพ่เอานะครับ อันนี้น่าจะเป็น The Sun ใช่ป่ะ 10 19 20 19 19 มี The Sun The Sun เป็นอะไร เป็นรูปม้า มีเด็ก ผ้าสีแดง เขาก็เปลี่ยนมาเป็นนกตัวเล็กแมว แล้วก็ The Sun นะครับ เนี่ยน่าจะเป็น The Sun นะครับ ตัวนี้ใบที่ 8มีสิงโตรู้เลย เป็นอะไร Strength แน่นอน ไม่ใช่อาหารสิงโตนะ นะครับ 7 ดาบนะครับ ขโมยแย่งชิงนะครับ 3 เหรียญใช่ไหมครับ ความชำนาญการย้ายบ้านนะครับ นี่13 The Death ปะ The Death 13 ใช่ไหมครับ ประมาณนี้นะ The Death เป็น 13 นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง โทษทีครับ โทษที นะครับ พอดีมีคนมาส่งของแหมกำลังเมามันกับการไปเมืองจีนนะครับ เลยต้องตีตั๋วกลับประเทศไทยนิดหนึ่งนะครับ โอเค อ่ะ ขึ้นเครื่อง landing ละไปกันต่อเลยครับผม ไปถึงไหนแล้วล่ะ อันนี้ป่ะ นะครับผมงั้นเดี๋ยว landing กันก่อนนะครับ ก็ไพ่จีน ผมว่าคือตอนนี้ศิลปินชาวจีนทำไพ่ออกมาสวยนะ หลายๆหลายๆใบคือสวยแล้วก็ดูดีเลยเชียวแหละ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขาได้พัฒนาในเรื่องของพวกกระดาษพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ราคาเขาก็น่าจะ up ขึ้นแพงกว่าที่เราได้ซื้อกันนะครับ เพราะว่าจะเห็นว่าไพ่จีนที่ซื้อใน Express เนี่ยนะครับที่ผมซื้อเนี่ยส่วนใหญ่ผมซื้อจาก AliExpress เนี่ยคือประมาณอยู่ที่ 10 เหรียญบ้าง 10 เหรียญไหม10 เหรียญก็คือ 300 ใช่ป่ะ ตอนนี้ประมาณ 330 ประมาณเนี้ยนะครับ 9 เหรียญ 8 เหรียญประมาณเนี้ยนะครับ ไม่ได้แพงไปกว่านี้เลยนะครับ ถ้าอีกหน่อยนะเขาพัฒนา นะครับ พัฒนาเขาก็น่าจะขึ้นหลักพันนะประมาณนี้นะครับ เพียงแต่ว่าเขาก็ทำออกมาผมว่าใช้ได้อยู่ทีเดียวนะครับ ใช้ได้อยู่ทีเดียว ยกเว้นพวกที่เป็นไพ่ฝรั่งแล้วไปก๊อปมานะ อย่างถ้าสมมติบางเอาง่ายๆเลยพวก Heaven and the Page หรือว่าเป็นพวกที่แบบว่าเป็นดอลีนอะไรเงี้ยที่ไปก๊อปมาแล้วก็มาออกเป็นของแบบว่าเหมือนกับข้างหลังอะถ้าสมมุติว่าถ้าเราดูไพ่จีนเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยคือเขาเป็นไพ่จีนที่แบบว่ามีเป็นศิลปินของจีน แต่เดี๋ยวจะให้ดู เป็นไพ่ของจีนที่แบบว่าไปก๊อปมาเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ ก็มีแบบว่าซื้อมาบ้างเหมือนกันนะครับ มีซื้อมาบ้างเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยว ขอมือแม่นาคไปยาวๆไปหยิบมาแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ นะครับไพ่จีนนะครับไพ่จีนที่แบบว่าเป็นไพ่ที่แบบว่าเราก็ไม่คิดว่าเอ้ย เนี่ยเราก็คิดว่ามันเป็นไพ่ตอนแรกเราก็ดูเอ๊ะทำไมไพ่มันถูกจังนะครับทำไมคือด้วยความที่ช่วงนั้นไม่ค่อยมีเงินนะครับแล้วก็เป็นไพ่ชุดที่เราไม่ค่อยอยากจะได้อ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับมันไม่แปลกนะครับมันไม่แปลกนะเดี๋ยวหาตัวอย่างมาให้ดูอีกนะครับ หาตัวอย่างมาให้ดูอีกแป๊บหนึ่งนะครับ มันไม่แปลกนะครับที่สมมุติว่าคุณเองอาจจะแบบว่า สะสมไพ่แล้ว รู้สึกว่าชุดเนี้ยมันไม่โอเคอ่ะแต่ว่าอยากจะเอามาดูหน้าไพ่นะครับเหมือนอันเนี้ย เราก็ไม่คิดว่า ไม่คิดว่าจะชอบอะไรมากมายเนี่ยไพ่จีนจะเป็นอย่างนี้ นะครับเขาจะเป็นตัวแบบนี้แต่เขาจะไม่ใช่เป็น ISBN นะครับเขาจะไม่ใช่เป็น ISBN นะครับเขาจะเป็นไพ่แบบเนี้ย นะครับก็คือเหมือนเป็นไพ่ก๊อปเลย ราคาเขาก็ตกอยู่ที่ประมาณแบบ100-200อ่ะ ราคาอยู่ที่ประมาณแค่100-200เท่านั้นไม่ได้แพงมากเลยทีนี้เราซื้อมาก็เพราะว่าหนึ่งเราไม่ค่อยได้อยากจะชอบมากเท่าไหร่ถูกไหมครับไม่ได้คิดว่าเป็นไพ่แบบว่าโอ้โหอลังการงานสร้างเราก็ไม่ซื้อนะครับเราก็ไม่ซื้อตัวที่เป็นลิขสิทธิ์นะครับเราก็แค่ซื้อมาดูเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อาจจะเป็นแบบพวกงานเมียน้อยนะครับก็คือไม่สามารถที่จะเอาออกมาเดินพรมแดงกันได้ประมาณนี้นะครับเพราะนั้นก็แต่ว่าพอหลังๆมาเนี่ยก็ไม่ได้ซื้อละเพราะว่าเราแค่ซื้อมาดูเฉยๆว่าเฮ้ยอยากทดสอบว่าซื้อมาแล้วเนี่ยเขาเป็นยังไงพอเรามาดูแล้วกับไพ่จริงปุ๊บโอ้โหดูแล้วคนละเรื่องกันเลยบางทีซื้อมาเนี่ยคู่มงคู่มือก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีนะครับแล้วก็ภาพก็เล็กกว่าขนาดจริงด้วยนะครับภาพก็จะเล็กกว่าเหมือนอันเนี้ย ตัวเนี้ยนะครับตัวเนี้ย ของจริงประมาณ700นะครับของจริงประมาณ700นะครับ อันเนี้ยตกอยู่ประมาณ100-200เองนะครับแล้วก็ไพ่เนี่ยเล็กกว่ากันเยอะมากนะครับเล็กกว่ากันเยอะมากแล้วก็ไม่ได้มีคู่มือเป็นเล่มด้วยแล้วผมซื้อเนี่ยผมตอนนั้นก็ไม่คิดว่า ซื้อมา2ชุดนะ ซื้อมา2ชุดแล้วซื้อแบบว่าเดี๋ยวจะให้ดูนะความโง่ไม่ใช่ความโง่หรอกความอยากจะซื้อมานะครับว่าอยากจะซื้อมาทดสอบดูว่าตกลงเนี่ย คนจีนเนี่ยไอ้ไพ่ที่เราเจอใน AliExpress เนี่ยมันขายแบบเนี่ยซื้อมา2ชุดนี่ราคาต่างกันนะ2ชุดนี้คือราคาต่างกันนะครับชุดหนึ่งเนี่ย สมมุติ4เหรียญอีกชุดหนึ่ง9เหรียญ หรือคือเราอยากจะรู้ว่า เป็นการทดสอบว่า4เหรียญกับ9เหรียญน่ะแตกต่างกันอย่างไรโอ้โหเนื้อเดียวกันเลย เนื้อเดียวกันเลยนะครับแบบเดียวกันเลยนะครับซื้อมาทำไม2ชุด นะครับจริงๆจะซื้อมาแจกนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะแจกแฟนเพจของผมนะครับซื้อมาแจกนะครับเนี่ยแล้วแบบดูสภาพนะครับก็ นี่คือเพิ่งเนาะ ประมาณนี้ยังแกะออกไม่หมดอ่ะ ติดมาประมาณนี้นะครับนี่คือสภาพของเขาสภาพของเขาไม่ได้เก่านะแต่ว่ากล่องของเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว นะครับแล้วนี่คือซื้อมาแบบว่า เนี่ย รอยอะไรเนี่ยรอยย่นของกล่อง นะครับนี่คือรอยย่นของกล่องเลยนะ นี่คือแบบว่าตัวนี้4เหรียญตัวนี้8เหรียญนะครับไม่แตกต่างกันนะครับเราทดสอบดูว่าราคาแตกต่างกันไหมเมื่อราคาแตกต่างกันคุณภาพต่างกันไหมโคตรโคตรเหมือนกันเลยนะครับโคตรเหมือนกันเลยแล้วดูสภาพกล่อง นะครับดูสภาพกล่อง นะครับ ตัวนี้ก็เลยแบบว่าเอาไว้ใช้เองตัวนี้เลยเอาไว้แจกนะครับแต่มันเป็นไพ่แบบไพ่จีนไงไพ่ก๊อปไงหลังๆก็คือพอรู้อย่างนี้ปุ๊บก็คือไม่ซื้อละ นะครับเพราะว่ามันเป็นการ เอางานไม่เขาเรียกว่าแรงงานไม่มีลิขสิทธิ์อะ เนาะส่งเสริมคนที่ทำงานลิขสิทธิ์ดีกว่านะครับแค่ว่าอยากจะรู้เท่านั้นเองนะครับแค่อยากจะรู้เท่านั้นเองว่าไพ่ของจีนที่ออกมาแบบนี้เป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกนะครับถ้าคุณเป็นคนสะสมไพ่จีนนะครับแล้วก็ทุนทรัพย์ไม่ได้เยอะมากมายนะครับแล้วก็ เราไม่ค่อยได้ชอบมากมายแต่เราอยากจะดูหน้าไพ่แล้วก็เอามาใช้งานถามว่าการทำนายการใช้งานได้ปกติไหมได้ปกตินะครับไพ่ทุกชุดเขามีจิตวิญญาณไม่ว่าเขาจะเป็นไพ่เซินเจิ้นหรือจะเป็นไพ่แบบว่าแลหรือจะเป็นไพ่แบบว่าแบรนด์เนมนะครับทุกชุด มีความสำคัญแล้วก็สามารถที่จะทำนายได้มันขึ้นอยู่กับตัวคุณนะครับมันขึ้นอยู่กับตัวคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวใครนะครับประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ว่าความสะดวกใจแต่ถ้าเป็นไปได้ ไพ่ที่เป็นไพ่ที่ไม่มีลิขสิทธิ์เป็นไพ่ก๊อปนะครับ ก็ไม่ซื้อดีกว่า นะครับ ไม่ซื้อดีกว่า เราแค่ซื้อมาเพื่อที่จะลองดูนะครับว่า หน้าตามันเป็นยังไง เท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้ก็คืออาจจะแบบว่ามาบอกในเรื่องตรงนี้นะครับ เรายังต้องสนับสนุนคนที่ทำไพ่ลิขสิทธิ์นะครับ เพราะว่ากว่าเขาจะเขียนมา เพราะว่าที่ผมนั่งเขียนไพ่ทุกวันนี้เนาะก็มีหยุดไปบ้าง ผมยังรู้เลยว่าโอ้โหถ้ากว่าจะทำไพ่ออกมาได้ชุดหนึ่งเนี่ย นะเคยทำงานเกี่ยวกับโรงพิมพ์มาก่อนนะครับ เคยไปจัดเรียงพิมพ์ตัวอักษรมาก่อน สมัยตอนนั้นเนาะก็ <laughs> สมัยนั้นไปจัดเรียงพิมพ์มานะ อยู่ที่หน้าแท่นพิมพ์ ก็รู้ว่าการทำไพ่ชุดหนึ่งโอ้โห กว่าจะทำกราฟิกออกมา กว่าจะทำกราฟิก กว่าจะจัดกราฟิกเสร็จ กว่าจะทำ layout นะครับ เปลี่ยนสีค่า CM CMYK RGB นะครับ กว่าจะ test print test proof กระดาษ proof อักษรนะครับ โอ้โห มันมีค่าใช้จ่ายทั้งนั้นนะครับ มันมีค่าใช้จ่ายทั้งนั้น กว่าจะทำออกมาลิขสิทธิ์ กว่าจะได้เหมือนกับหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ มันเป็นอะไรอะลิขสิทธิ์ทางปัญญา เช่นเดียวกันไพ่ก็เหมือนกัน กว่าจะเขียนออกมาได้หนึ่งใบ มันก็เป็นลิขสิทธิ์ทางปัญญา เพราะฉะนั้นพอถึงเวลาแล้วเนี่ย เราซื้อไพ่จริงดีกว่านะครับ ซื้อไพ่จริงดีกว่า ในกรณีที่เราจะซื้อไพ่ปลอมเนี่ยก็ได้ไม่มีปัญหาหรอกเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้สนับสนุนนะครับ ที่ผมซื้อมาก็เพราะว่าไม่ได้ชอบและไม่ได้คิดว่าจะเอามาใช้อะไรมากมาย ก็แค่ว่าอยากจะมาดูว่าหน้าตาเป็นยังไง ก็เลยซื้อมาประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงวันนี้ <laughs> เราเป็นตัวแทนของกระทรวงลิขสิทธิ์แห่งชาตินะครับผม ก็เลยมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของลิขสิทธิ์นะไพ่นิดนึงก็แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มีคำถามถามก็มาได้นะครับผม นะครับ วันนี้ไม่ตอบอะไรนะครับ เพราะว่า 20 นาทีละเนาะก็เอาไพ่จีนมาให้ดูกัน สวัสดีครับ